ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เนาะ วันนี้เราก็ขึ้นบทที่ 5 แล้ว เรื่อง แผนภูมิรูปภาพและตารางทางเดียว ครูอาจจะไม่ได้มองกล้องนะ เพราะว่ากล้องครูมันอยู่ด้านล่าง ครูจะต้องดูสไลด์ด้วย มา เรามาเริ่ม เรียนกันเลยดีกว่า หลังจากที่นักเรียนได้เรียนบทนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะ สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลและจำแนกข้อมูลได้ อ่านและเขียนแผนภูมิรูปภาพ ใช้ข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพในการหา คำตอบของโจทย์ปัญหา อ่านและเขียนตารางทางเดียวจากข้อมูลที่เป็นจำนวนนับ ใช้ข้อมูลจากตารางทางเดียวในการ หาคำตอบของโจทย์ปัญหาค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยขั้นเตรียมการสอนนะคะ เดี๋ยวครูจะกำหนดโจทย์ให้นั่นก็คือ รูปลูกโป่งแสดงจำนวน ลูกโป่งแต่ละคนที่ได้รับนะ โดยเขียนข้อกำหนด เป็น ลูกโป่งหนึ่งลูกอะรูปลูกโป่งหนึ่งลูก แทนจำนวนลูกโป่งหนึ่งลูก ไม่งงนะ นักเรียนลองดู ลูกโป่งของ คนสี่คนนี้ ของนักเรียน4คนนะคะกำหนดให้รูปลูกโป่ง1ลูกแทนจำนวนลูกโป่ง1ลูก ของปัญญามี4ลูกนวพลมี2ลูก อิสระมี4ลูก ปานชนกมี5ลูกนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ใครได้ลูกโป่งมากที่สุด นักเรียนจะตอบใคร คำตอบที่ถูกก็คือ ปานชนกค่ะ ข้อที่2ถามว่าใครได้ลูกโป่งน้อยที่สุด คำตอบก็คือ ใครคะ นวพลค่ะ ข้อที่3มีใครบ้างที่มีลูกโป่งจำนวนเท่ากัน คำตอบก็คือ ปัญญาและอิสระนั่นเอง ดูสไลด์ต่อไปนะคะ ทีนี้นักเรียนลองดูแผนภูมิรูปภาพที่ครู ฉายให้ดูมีทั้งหมด2แผนภูมิเนาะก็คือแผนภูมิแรกคือจำนวนมะเขือเทศที่ออมสินเก็บได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ กับอันที่2ก็คือจำนวนแตงกวา ที่ออมสินเก็บได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ และนักเรียนดูข้างล่างนะคะเขากำหนดให้ว่า วงกลม1ลูกแทนจำนวนมะเขือเทศ5ลูกส่วนแตงกวานั้น กำหนดให้สี่เหลี่ยม1อันแทนจำนวนแตงกวา10ผล เรามาดูคำถามที่1เขาถามว่า ออมสินเก็บมะเขือเทศ ได้มากที่สุด ในวันใดและเก็บได้กี่ผล นักเรียนก็มาดูนี่เลย แผนภูมิรูปภาพมะเขือเทศ ออมสินเก็บได้มากที่สุดคือวันอะไร ถ้าดูจากสายตาก็น่าจะรู้เนาะว่าเป็นวันจันทร์ แล้วได้ กี่ผล ได้กี่ผลคะ 1 วงกลมแทนจำนวนมะเขือเทศ 5 ผล เพราะฉะนั้นเราจะนับทีละ 5 นับวันจันทร์ 5 10 15 20 25 คำตอบก็จะเป็นวันจันทร์ 25 ผล คำถามข้อที่ 2 ออมสินเก็บแตงกวา ได้มากที่สุดในวันใดและเก็บได้กี่ผล นักเรียนก็มาดูแผนภูมิรูปภาพแสดง แตงกวานี่ไง นักเรียนว่าวันไหนเก็บได้มากที่สุด คำตอบก็คือวันจันทร์และเก็บได้กี่ผลคะ ดูข้างล่างนะคะ บ้านครูจะเสียงดังหน่อยนะ พี่สาวครูให้เข้าสุนัข ข้างล่างนะคะกำหนดให้ สี่เหลี่ยม 1 สี่เหลี่ยมแทนจำนวนแตงกวา 10 ผล เราก็มานับวันจันทร์เลย ทีละ 10 10 20 30 40 คำตอบก็จะเป็น วันอะไร วันอะไร วันจันทร์ วันจันทร์เก็บได้ 40 ผลนะคะ มาดูคำถามต่อไป ข้อ 3 นะคะ วันพฤหัสบดีออมสินเก็บแตงกวาได้มากกว่าหรือน้อยกว่ามะเขือเทศ นักเรียนก็มาดูแผนภูมิรูปภาพทั้งสองอันของวันพฤหัส เขาถามอะไรนะ เก็บแตงกวาได้มากกว่าหรือน้อยกว่า วันพฤหัสอันนี้ มะเขือเทศแทนอะไรนะ 1 ลูกแทนมะเขือเทศ 5 ผล แล้วก็นับทีละ 5 วันพฤหัสก็จะมี 5 10 15 20 วันพฤหัสอันนี้มีมะเขือเทศ 20 ผล แล้วมาดูวันพฤหัสแตงกวา มีกี่ผล เขากำหนดให้ 1 สี่เหลี่ยมเท่ากับแตงกวา 10 ผล เราก็จะนับทีละ 10 10 20 ตอนนี้มี 20 แต่อันนี้มีครึ่งสี่เหลี่ยม เราก็จะคิดเป็น 5 ผล ดังนั้นวันพฤหัสก็จะเก็บได้ 25 ผล นักเรียนว่า มันมากกว่าหรือน้อยกว่า เขาถามว่าแตงกวา มากกว่าหรือน้อยกว่ามะเขือเทศ นักเรียนจะตอบว่ายังไง ก็ต้องตอบว่าแตงกวา เท่าไหร่คะ มากกว่ามะเขือเทศ แล้วมากกว่ากี่ผลล่ะ แล้วก็เอาไปลบแล้วกัน ถ้าสมมติว่านักเรียนอยากจะหาคำตอบเนาะ มาดูคำถามข้อที่ 4 ข้อที่ 4 นะคะ รวมทั้ง 5 วัน ออมสินเก็บแตงกวาได้มากกว่าหรือน้อยกว่ามะเขือเทศ เขาถามถึงแตงกวา 5 วันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ออมสินเก็บแตงกวาได้มากกว่าหรือน้อยกว่ามะเขือเทศ นักเรียนก็ต้องมานับ แตงกวาทั้งหมด แล้วก็ไปนับ มะเขือเทศทั้งหมด เราจะนับมะเขือเทศก่อนเนาะ มะเขือเทศ 1 วงกลม แทนจำนวน มะเขือเทศ 5 ผล แล้วก็มานับ อ้าย เดี๋ยว ไม่ทันเห็นคำตอบเนาะ แล้วก็มานับมะเขือเทศทีละ 5 ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 พี่สาวครูเรียกให้เอาข้าวให้แมวละ 65 โอ้โห เอาใหม่นะคะ นักเรียนคราวหลัง เรามานับใหม่ เรามานับใหม่ เราต้องมีสตินะ ตัดแมวทิ้งไปก่อน 5 อุ้ย แป๊บนึงนะคะ นักเรียน เรามานับใหม่เนาะ ทีละ 5 มะเขือเทศ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80 มะเขือเทศตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะมี 80 ผล แล้วทีนี้เรามานับแตงกวาบ้าง แตงกวาเขากำหนดให้เป็น 1 สี่เหลี่ยมทีละ 10 ผลเนาะ เราก็จะนับทีละ 10 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120 130 130 อันนี้มีครึ่งลูกก็จะเป็น 5 ก็จะเป็น 135 ดังนั้นแล้วรวม 5 วัน แตงกวา เก็บแตงกวาได้มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ เมื่อกี้มะเขือเทศได้ 80 แต่แตงกวาได้ 135 นักเรียนจะตอบว่าอะไร ก็ต้องตอบว่า แตงกวามากกว่ามะเขือเทศ ถูกไหม ถูกต้อง ถ้านักเรียนตอบเหมือนครูนักเรียนถูกค่ะ ดูสไลด์ต่อไปนะคะ ทีนี้มาถึงแบบฝึกแล้วค่ะ แบบฝึกให้ทำเล่มสีขาวนะคะ ตั้งแต่ หน้าที่ 112 ถึง 115 เลย ใครไม่เข้าใจทักไลน์ส่วนตัวมาหาครูได้นะคะ เดี๋ยวครูจะแปะ วิดีโอ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ เผื่อนักเรียนไม่เข้าใจ แล้วก็เข้าไปดูได้ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ